พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดแกงผำเด้อจ้ะพี่น้อง ผำ ผำเด้อจ้ะพี่น้อง ฟังคักๆ ผำจ้ะพี่น้อง ผำ <laughs> อันนี้ก็ผักขะแยง แล้วก็ใบผักอีตู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หอมแดง หอมแดง อันนี้ก็ข้าวเบือ สิตำใส่ ข้าวเบือกับบักเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ลงหม้อ อันนี้ก็หม้อ ออนก็ต้มกระดูกหมู ใส่กับใบยะนางจ้ะพี่น้อง น้ำยะนาง ก็สิใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้จ้ะพี่น้อง ต้มล้นแหละ เดี๋ยวเราสิมาปรุงเครื่องแป๊บหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ออนก็เอาผำลงใส่หม้อเลยจ้ะพี่น้อง ผำก็ล้างดีแล้วเลยจ้ะพี่น้อง สามสี่ห้าน้ำพุ้น ล้างไปล้างมาผำก็สิไปเบิดแหละ หลอดไปเบิด ผำบักหลายๆ หนึ่งเลย ล้างเสร็จแล้วเหลือแค่นี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มา ผู้เพิ่นมักเบิ่งคลิปเฮา เบิ่งเฮากิน ผู้เพิ่นมักก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ผู้บ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าออนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ กินบ่จบบ่งาม ออนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ แล้วก็ออนก็สิขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นมักเฮากินเนาะ มักเบิ่งคลิปเฮา ออนก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ออนขอโทษเด้อ อันพี่น้องคนใดที่ว่าออนกินบ่จบบ่งามเนาะ ออนขอโทษหลายๆ เด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนใส่ผักกะแยงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราปรุงเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัว ชวบลงไป รสดีลงไป โอ้ย ควันกุ้มเลยบ่เห็นเนาะ ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะพี่น้อง นิดหนึ่ง นี่จ้ะ อด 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 20 ปีล้ำ 10 ปีล้ำจึงได้กิน หลายหลาฟ้า หลายหลา อีหยัง <laughs> หลายฟ้าหลายปีเนาะ บ่ได้อยู่บ้านก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง กำลังมาได้กิน ล้างสะอาดสะอาดได้จ้ะเด้อพี่น้อง นี่แกงผำมาก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาผักกะแยงผักอีตู่ลงเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โห ควันกุ้มเด้อ บ่เห็นเลยนะจ้ะพี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อย บ่เห็นเลยจ้ะ นี่ จะแซ่บบ่ สำหรับคลิปนี้ออนก็จะฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ ถ้าออนเฮ็ดคลิปใดที่บ่ถูกใจพี่น้อง ออนก็ขอโทษขออภัยเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย